เรียนคณะกรรมการการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกท่าน โรงเรียนบ้านคำจั่นปาสาณเตนุสรณ์ขอรายงานการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านคำจั่นปาสาณเตนุสรณ์โรงเรียนบ้านคำจั่นปาสาณเตนุสรณ์ตั้งอยู่ที่หมู่ 6 บ้านคำจั่นตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ระยะทางจากจังหวัด 52 กิโลเมตร มีเนื้อที่ 19 ไร่ 3 งาน มีหมู่บ้านในเขตบริการ 5 หมู่บ้านได้แก่ บ้านคำจั่นหมู่ที่ 6 หมู่ที่ 15 หมู่ที่ 16 ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น บ้านหนองบัวเงิน หมู่ที่ 8 ตำบลพังทุย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น บ้านสนามบิน หมู่ที่ 9 ตำบลพังทุย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น โรงเรียนบ้านคำจั่นปาสาณเตนุสรณ์เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดย นางสาวจุฑามาศ สวงฤดี ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ปรัชญาของโรงเรียน สุขโขปัญญาปฏิลาโภ ความได้ปัญญาให้เกิดสุข อัตลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน สถานศึกษาพอเพียง สีประจำโรงเรียน สีเขียวเหลือง สีเขียวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ สีเหลืองหมายถึงคุณธรรม จริยธรรม และศาสนา วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านคำจั่นปาสาณเตนุสรณ์ภายในปี 2567 โรงเรียนบ้านคำจั่นปาสาณเตนุสรณ์จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน อนุรักษ์ความเป็นไทย ปลอดยาเสพติดและอบายมุขดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่สะท้อนการดำเนินงาน ให้เห็นถึงแนวคิดและวิธีการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา และบริบทในสถานศึกษาดังนี้ ประเด็นที่ 1 นโยบายการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคำจั่นปาสาณเตนุสรณ์มีการดำเนินการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัย ภายใต้วิสัยทัศน์ คือ ภายในปี 2567 โรงเรียนบ้านคำจั่นปาสานะเตนุสรณ์จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน อนุรักษ์ความเป็นไทย ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่ระบุการดำเนินงานเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีระเบียบคู่มือ แนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยนำมาใช้ได้อย่างเหมาะสม วิเคราะห์สภาพปัญหาโดยดำเนินการประชุมคณะครูบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา นำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงและพัฒนาการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการบริหารและดำเนินงานที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จุดเน้นของสพฐ.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ นักเรียนได้รับการเยี่ยมบ้าน 100% ส่งผลให้นักเรียนมีแนวโน้มได้รับทุนเสมอภาค ทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนเพิ่มขึ้นในทุกๆปี ทุนจากผู้ปกครองและหน่วยงานภายนอกเพิ่มเติมให้กับนักเรียนที่ขาดแคลน นักเรียนที่เป็นตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรมวิชาการ กิจกรรมกีฬากลุ่ม กิจกรรมกีฬาระดับเขต สร้างภาคีเครือข่ายและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการกำหนดแนวทาง รูปแบบของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีรูปแบบการดำเนินงานที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา และบริบทของสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ ผ่านกิจกรรมและโครงการที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น การจัดหาผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาห้องเรียน จัดซื้อโทรทัศน์ พัดลม อุปกรณ์ห้องคอมพิวเตอร์ ตลอดจนจัดหารถรับส่งนักเรียนในเขตบริการทั้ง 5 หมู่บ้าน เพื่อความปลอดภัย ลดความเสี่ยงในด้านต่างๆ ตลอดจนอำนวยความสะดวกให้ผู้ปกครองที่สูงวัย ไม่สามารถรับส่งบุตรหลานได้ โรงเรียนบ้านคำจั่นปาสานะเตนุสรณ์มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน และมีข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับผลการคัดกรองนักเรียน 3 ปีการศึกษาย้อนหลัง ต่อเนื่องอย่างเป็นระบบ มีข้อมูลสารสนเทศ ที่แสดงให้เห็นว่า นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาให้รู้เท่าทัน และป้องกัน สิ่งที่จะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยการติดกล้องวงจรปิดรอบอาคารเรียนจำนวน 8 ตัว เปิดปิดทางเข้าออกทางเดียว อบรมวิธีป้องกันภัยจากบุคคลภายนอก จากตำรวจแด ประเด็นที่ 2 การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านคำจั่นปาสานะเตนุสรณ์มีวิธีการและเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีวิธีการจัดทำข้อมูลเพื่อคัดกรองจัดกลุ่มนักเรียน มีโครงการและกิจกรรมที่ป้องกันแก้ไขปัญหา และส่งเสริมพัฒนาการ ส่งเสริมพัฒนานักเรียนดังนี้ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด โครงการกีฬาต้านยาเสพติด โครงการคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์ กิจกรรมไหว้ครูตอนเช้าก่อนเข้าโรงเรียน และหลังเลิกเรียน กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมการเยี่ยมบ้าน โครงการกีฬาเพื่อสุขภาพ ครูแด ปรับปรุงบรรยากาศและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้นักเรียนเล่นกีฬา กิจกรรมการเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์เนื่องในวันต้านยาเสพติด ให้ความรู้การป้องกันยาเสพติด โทษทางกฎหมาย ทักษะชีวิต อบรมนักเรียนแกนนำต้านยาเสพติด การร่วมกิจกรรมประเพณีต่างๆในท้องถิ่น เช่น ประเพณีบุญผะเหวด ประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีวันเข้าพรรษา ทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยโรงเรียนได้ดำเนินงานในแต่ละขั้นตอนครบถ้วนและเป็นระบบ ประเด็นที่ 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนบ้านคำจั่นปาสานะเตนุสรณ์มีการดำเนินการดังนี้ โรงเรียนบ้านคำจั่นปาสานะเตนุสรณ์มีภาคีเครือข่ายในการร่วมมือการดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อการประสานความร่วมมือกับภายในและบุคคลภายนอก เช่น คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้ทรงคุณค่า เครือข่ายผู้ปกครอง อาสาสมัครชุมชน อสม.
หน่วยงานต่างๆ ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลบัวเงิน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัวเงิน ฝูงบิน 237 บริษัท BBGO ไบโอเอทานอล จำกัดมหาชน กองพลทหารม้าที่ 7 ม.1010 ร่วมเป็นกรรมการ ร่วมประชุมปรึกษา ให้คำปรึกษา ช่วยเหลือ ตลอดจนอำนวยความสะดวกในการประสานงาน ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอย่างต่อเนื่องทุกๆปี ประเด็นที่ 4 การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตาม การประเมินผลการดำเนินงานส่งผลต่อประสิทธิภาพของระบบการดูแลของโรงเรียน มีการดำเนินการดังนี้ โรงเรียนบ้านคำจั่นปาสานะเตนุสรณ์มีการพัฒนาครูให้มีความรู้ความเข้าใจ และทักษะในการปฏิบัติงาน การดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยนำครูและคณะกรรมการสถานศึกษา ศึกษาดูงานโรงเรียนในเครือข่าย มาพัฒนาปรับปรุง พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนดังนี้ จัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา และผู้เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความตระหนัก และเห็นความสำคัญของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดประชุมกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และปรึกษาปัญหานักเรียนเป็นรายกรณี โรงเรียนจัดให้มีกิจกรรมเพื่อการส่งเสริม โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทุกวันศุกร์ กิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมศึกษานอกแหล่งเรียนรู้ จัดทำป้ายนิเทศในเรื่องยาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านร่างกายและจิตใจ พัฒนาตนเองได้ตามศักยภาพของตน มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ ห่างไกลยาเสพติด นักเรียนโรงเรียนบ้านคำจั่นปาสานะเตนุสรณ์ได้รับความช่วยเหลือ ทุนปัจจัยนักเรียนยากจน ทุนจากกสศ.ในแต่ละปีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมด้านวิชาการ ผลการสอบ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ผลการทดสอบ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และผลการทดสอบ O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น โรงเรียนบ้านคำจั่นปาสานะเตนุสรณ์ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน นักเรียนสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรทุกคน และสามารถสอบเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้ คิดเป็นร้อยละ 100 ประเด็นที่ 5 ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคำจั่นปาสานะเตนุสรณ์และคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องของการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และได้จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับรางวัล สร้างความภาคภูมิใจให้กับสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชน ดังนี้ โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก สมศรอบ 4 รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ระดับปฐมวัย ปี 2563 ถึง 2565 รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา ปี 2565 ถึง 2568 รางวัลชนะเลิศการแข่งขันศิลปหัตถกรรม กิจกรรมประกวดมารยาทไทย ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลชนะเลิศการแข่งขันศิลปหัตถกรรมกิจกรรมประกวด AMAT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลชนะเลิศการแข่งขันศิลปหัตถกรรม กิจกรรมประกวดคอมพิวเตอร์โปรแกรมเพนท์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลชนะเลิศการแข่งขันศิลปหัตถกรรม กิจกรรมประกวดคณิตคิดเร็ว ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-3 ผู้บริหารและครูได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับเงิน ปีพุทธศักราช 2566 รางวัลครูคุณภาพระดับชั้นอนุบาล 3 ระดับยอดเยี่ยม รางวัลโรงเรียนคุณภาพระดับดี รางวัลผู้บริหารคุณภาพระดับดีมาก รางวัลนักเรียนที่มีผลสอบคะแนน NT วิชาคณิตศาสตร์ 100 คะแนนเต็ม รางวัลเบื้องต้นเป็นร่องรอยหลักฐานให้กับสถานศึกษา แต่สิ่งที่ส่งผลให้ผู้บริหาร ครูผู้ปกครอง และชุมชนเกิดความภาคภูมิใจที่หาค่ามิได้คือ นักเรียนโรงเรียนบ้านคำจั่นปาสานะเตนุสรณ์เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข เป็นพลเมืองที่ดีของชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป